เนี่ยนะครับจะเอาผลงานแก้ไขนะครับลูกค้ามาแก้ไขสักอายไลเนอร์ไว้พี่จ๋าลืมตาให้เพื่อนดูหน่อยเห็นไหมฮะมันจะเป็นก้อนๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญจะมีช่องขาวๆอย่างนี้ แล้วก็ปัญหาหนักของพี่เขาเลยข้างนี้คือเห็นไหมฮะเขาสักแล้วมันไหลลงไปอย่างนี้เดี๋ยวอาจารย์แจ็คจะพยายามแก้ไขช่วยเต็มที่นะครับนะฮะอันนี้เป็นผลงานที่ทำมาจากที่อื่นเดี๋ยวมาดูผลงานหลังจากแก้ไขเสร็จแล้วมาดูอีกทีนึงนะครับว่าพองานแก้ไขออกมาแล้วพี่เขาจะดีขึ้นหรือเปล่าคอยติดตามชมกันนะครับเหมือนประมาณนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับงานแก้ไขขอบตานะครับที่พี่เขามีปัญหาเห็นไหมฮะ สังเกตดูนะครับอันนี้คือหลังทำเสร็จทันทีนะครับหางข้างนี้นะครับที่มีปัญหาที่มันตกเห็นไหมฮะตอนนี้ผมปรับขึ้นให้เรียบร้อยแล้วที่สำคัญช่องขาวๆก็ด้านใน จะไม่มีเลยเห็นไหมครับที่มีของเก่าเป็นรอยขาวๆจะเหมือนตาปลิ้นๆตอนนี้หายไปแล้วเรียบร้อยสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเห็นไหมครับ ขั้นตอนการทำลูกค้าเจ็บไหมอาจารย์
ไม่เจ็บค่ะ
ดีใจเนาะได้ตาสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเนาะใครมีปัญหาทำตามาไม่สวยทำคิ้วมาไม่สวยนะครับปรึกษาอาจารย์แจ็คได้นะครับ
ดีใจ <chuckles>
0898130080 คุณดูสิพอแก้ไขแล้วตาพี่เขาสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย หางตาดูไม่ตกแล้วตาดูแบ๊วสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเห็นไหมครับ ดูตาหวานขึ้นเยอะเลยมาจัดกันได้นะครับ